ครับ สวัสดีครับสำหรับแฟนเพจสยามสปอร์ตทุกคนครับ วันนี้ก็ยังอยู่กันที่เกียรติธานีรีสอร์ทครับ การซ้อมมื้อที่สามของทีมชาติไทยชุดใหญ่นะฮะ วันการซ้อมฝึกซ้อมมื้อที่สามนี่ <coughs> ทีมชาติไทยได้นำเครื่องมือ GPS Tracker นะครับ เป็นการวัด ระบบการวิ่งของทีมชาติไทยนะฮะ มาใช้ในการฝึกซ้อมในครั้งนี้ครับ เครื่องมือนี้ครับต้องบอกก่อนว่ามิโลวาน ลาเยวัชนะฮะเป็นผู้ขอให้ทางสมาคมเนี่ยได้ซื้อนะครับ เพื่อที่จะวิเคราะห์การเคลื่อนที่ตำแหน่งต่างๆครับ ของขุนพลทีมชาติไทยนะฮะหลายๆทีมทั่วโลกไปนี้ก็ใช้ครับ อย่างในเมืองไทยก็มี เอส ซี จี เมืองทองนะฮะบางกอกกล๊าส เอฟ ซี แบงคอกยูไนเต็ด หรือแม้กระทั่งบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับ ก็ใช้เครื่องมือนี้นะฮะเพื่อเป็นการวิเคราะห์ความฟิต วิเคราะห์การยืนตำแหน่ง การวิ่งหาตำแหน่งต่างๆนะครับ ฮะ ตอนนี้อยู่ในช่วงของการประชุมอยู่ครับ อีกสักพักนะครับ จะเป็นการใส่เครื่องนี้ครับ บรรยากาศนี่ก็ค่อนข้างจะเงียบสงบอีกแล้วครับ นี่ครับ แต่ว่าอาจจะมีฝนตกลงมาครับ เมื่อเช้าก็มีฝนตกลงมานะฮะ เป็นการซ้อมการเคลื่อนบอลนะครับ การ คุมเชฟเกมรับนะครับสำหรับเมื่อเช้า นี่ครับ ก็ตอนนี้ครับก็ยังเป็นช่วงของการอธิบาย แท็กติกที่จะซ้อมในช่วงเย็นนะฮะ การแปลครับ การแปลของ เชียร์ไทยใหญ่ครับ จะแบ่งเป็น มิโลวาน ลาเยวัชนะครับ ผมจะพูดเป็นภาษาเซิร์ฟนะครับ หรือเซอร์เบียนะฮะ โดยมีล่าม คนที่ ท้วมๆหน่อยนะครับ ผิวขาวๆ จะเป็นคนแปลจากเซอร์เบียเป็นภาษาอังกฤษนะฮะ จากนั้นเนี่ย ก็จะมีล่ามคนไทยนะครับ จะแปลจากภาษาอังกฤษเป็นคน ภาษาอังกฤษเป็นภาษาไทยนะฮะ ให้กับนักบอลไทยได้ฟังนะครับ นี่ครับ อันนี้คือโฉมหน้าของสตาฟโค้ชของรายวัชนะครับ เรามีโค้ชฟิตเนส โค้ชประตู แล้วก็ ผู้ช่วยโค้ชนะครับ ผมคอยทำหน้าที่นะครับ เนี่ยครับก็แบ่งกันแล้วครับว่าเดี๋ยว การซ้อมมือนี้ครับรายวัชคุมเชฟด้านหลังนะครับ แล้วก็โซลันครับผู้ช่วยโค้ชนะฮะคน ริมสุดนะครับผมจะคุมเชฟในแดนหน้านะครับผม นี่ครับก็ ทุกคนครับดูตั้งใจฟังสิ่งที่รายวัฒน์สอนมากทีเดียวฮะ ทุกคนมีความเป็นมืออาชีพสูงมากครับ รายวัฒน์ก็มีการสอบถามทาง ลูกทีมครับ ว่า มีอาการเหนื่อยล้าบ้างหรือเปล่าครับการซ้อมมือแรก นะฮะ แต่รายวัชก็บอกครับว่าถ้ามีอะไรก็ปรึกษาเขาได้ตลอดเวลาครับ รวมถึงโค้ชโต่ยนะครับผู้ช่วยโค้ชของเขา ก็การซ้อมจากนี้ไปครับโค้ชบอกว่าจะยากขึ้นแล้วครับจะเพิ่มตามเลเวลนะฮะ เอาละฮะการซ้อมวันนี้ก็จะ เริ่มกันแล้วครับ ก็จะมีการรวมพลังเหมือนทุกครั้งครับ นี่ครับ เป็นการ สร้างความสัมพันธ์ในทีมครับ ก่อนซ้อมในทุกๆครั้งไปฮะ ครับก็สินทวีชัยจะเป็นคนพูดนะครับว่า หนึ่ง สอง สามทุกคนจะพูดว่า Thailand สู้นะฮะ เอาละฮะก็แยกประตูแล้วครับ โค้ชประตูก็จะนำ สินทวีชัย แล้วก็ สุรักษ์เทศสูนเนินครับ รวมทั้งพิสารดอกไม้แก้วแยกไปแล้วฮะ ก็ จะเป็นการ small size game ครับอย่างนี้ ในลายของจักรพันธ์แก้วพรหมนะฮะตามข่าวที่ออกมาว่า จะมาซ้อมกับทีมในวันนี้นี่ ยังไม่เห็นนะครับ ครับ ให้ทุกคน เล่นกับบอลก่อนนะฮะ ครับการซ้อมวันนี้ก็ยังมี ยี่สิบสามคนเหมือนเดิมนะฮะ ก็เริ่มจากเบาๆนะครับ จับคู่กัน แปรบอลส่งให้กันไปหน้าครับ ก็แปรบอลส่งให้กันครับ จบด้วยการทำประตูครับ มันเป็นการสร้างความสัมพันธ์ของ อ่าผู้เล่นในทีมด้วยครับ แม่คู่นี้น่าติดตามครับ ลุงรัตจับคู่กับนูรุนศรียันเกมครับ ปีกจรวดชุดแชมป์ซีเกมปี สองพันสิบห้า นะครับ ที่ประเทศสิงคโปร์ ชัยวัฒน์บุราณกับพีรดลครับ จับคู่กันมาจากพัทยาครับ เควินดีลมลำครับ เบอร์สามสอง ครับเริ่มสลับแล้วครับ วิ่งสลับครับ อ้าว หยุดกลางคันครับ อ่อนละเอียดเลยครับอย่างนี้ จ่ายแล้วต้อง วิ่งอ้อมหลังด้วยความเร็วครับ นี่ครับไดวัชค่อนข้างจะเน้นเลยฮะ นี่ครับ ดูครับ ดูครับหลังจากที่ไดวัชลงมือด้วยตัวเองครับ ดูครับแต่ละคนมุ่งมั่นกว่าเดิมครับ นี่ครับคือจุดที่ราชวัช ต้องการเห็นทุกคนมีความมุ่งมั่นในสนามซ้อมมีวินัยในการซ้อมครับ นี่ครับปีโป้คู่กับเฉลิมศักดิ์อัคคีครับมาจากอุบลด้วยกันนะฮะ นี่ครับส่วนผู้รักษาประตูก็แบ่งแยกไปนู่นครับ โอเคครับก็จากนี้ไปครับจะเป็นการฝึกซ้อมของทางทีมชาติไทยแบบเต็มรูปแบบแล้วครับ อ่าเราคงจะหมดเวลาเพียงเท่านี้ครับก็ต้องขอขอบคุณแฟนเพจสยามสปอร์ตมากครับผม แล้วพบกันใหม่ช่วงหลังการฝึกซ้อมครับจะเป็นบทสัมภาษณ์ของสตาฟโค้ชครับ